สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษซึ่งสมายจะมาพูดถึงข้อควรระมัดระวังต่อแต่ละลัคนาราศีที่คุณจะต้องพึงรอบคอบนะคะ ระวังอย่าให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นในระยะช่วง2สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนปี 2568 นี้นะคะ แต่ละลัคนาราศีจะต้องพึงระมัดระวังเรื่องใดพยายามปรับหรือว่าพยายามรอบคอบในเรื่องใดเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีนก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณค่ะ สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะคะดวงชะตาของคุณเนี้ยจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนตั้งแต่วันที่ 14 เมษายน ปี 2568 เป็นต้นไปค่ะเนื่องจากในวันที่ 14 เมษายนเป็นวันที่ดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งพลังงานดาวแห่งไฟดาวแห่งความเป็นหนึ่งดาวแห่งชัยชนะได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษแล้วการมาของดาวพระอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นมหาอุดด้วยนะคะนี่คือแรงกระเพื่อมขั้นที่1ที่ชาวลัคนาราศีมีนได้มีโอกาสประสบพบเจอและมีเกณฑ์ที่จะได้รับอิทธิพลจากดาวดวงนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อดาวดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายมันจะส่งแรงกระเพื่อมไปยังดาวพระอังคารด้วยจากเดิมที่ดาวพระอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะก็จะกลายเป็นนิจจพังคะราชาโยคและก็จะส่งผลกระทบต่อดาวดวงอื่นๆด้วยนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูแล้วก็ดาวพระพุธเนี่ยโคจรร่วมกันอยู่ที่ราศีมีนอยู่ที่ลัคนาราศีเกิดของคุณคือทับเนื้อทับตัวคุณนั่นเองค่ะซึ่งดาวพระศุกร์กับดาวพระราหูเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวแห่งกิเลสความลุ่มหลงความมัวเมาเมื่อดาวพระศุกร์ดาวพระราหูร่วมกันนะคะจะส่งผลทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความอยากได้อยากมี มีความลุ่มหลงมัวเมา บางครั้งคุณอาจจะมองเห็นสิ่งผิดเป็นสิ่งถูก บางครั้งหลงเชื่อคนได้ง่าย หรือบางทีกิเลสตัณหามันมาก จนทำให้คุณตัดสินใจซื้อสินค้าบางสินค้าได้อย่างรวดเร็วนะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระศุกร์และดาวพระราหู แต่ในแง่มุมดีนะ คือมันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้ยกระดับชีวิตของตัวเองค่ะจะมีชีวิตที่สุขสบายมากขึ้นกว่าเดิมหรูหรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดาวพระศุกร์และดาวพระพุธถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเมื่อโคจรมาเจอกันจะส่งผลทำให้เจ้าชะตานั้นมีเสน่ห์ทางด้านการพูดการเจรจาการสื่อสารการเข้าสังคมการพบปะผู้คนจะมีมุมที่ดีอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ และสองดาวนี้ยังส่งผลดีในแง่มุมของการหมุนเวียนเงิน การทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาจะส่งผลดีมากนะคะ ในขณะที่ดาวแต่ละดวงได้ทำหน้าที่ของตัวเองนั้น ชาวลัคนาราศีมีนคะมันก็มีสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบอยู่มากเลยทีเดียว สำหรับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังให้มากนะคะ ในระยะช่วง2สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายนนี้คือ เรื่องเงินเงินทองทองคุณจะเจอกับรายจ่ายที่มันมากขึ้นนะชาวมีน มีเหตุจำเป็นให้คุณต้องใช้จ่ายออกไป ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับของเสียของพัง ของชำรุดเสียหายคุณต้องซ่อมแซม ก็คือเสียเงินในการซ่อม หรือเสียเงินในการซื้อหามาใหม่ก็ได้ มันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนต้องได้ใช้จ่ายเงินออกไปนะคะไม่มากก็น้อยนะมันมีเกณฑ์เสียเงินไปกับการแก้ไขปัญหาเสียเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ บางคนหลงลืมทำของหายทำให้คุณต้องซื้อใหม่เข้ามาทดแทนนะคะ เนื่องจากดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริมาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนลำดับต่อมานะเพิ่มเติมจากการเสียเงินหรือว่าการใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ยให้ระมัดระวังคนมาขอหยิบยืมเงินจากคุณซึ่งตรงนี้มันทำให้ชาวมีนหลายคนหลายท่านรู้สึกอึดอัดใจมากนะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่อยากจะให้แต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธ ดูจะไม่ดีหรือเปล่า เขาจะมองเรายังไง เขาก็เคยช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีหลายเรื่องอะที่คุณจะต้องคิด ต้องทบทวน ต้องนำมาใส่ใจ มันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนมีความอึดอัดในเรื่องของการเงินการทองเป็นอย่างมากนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะฝากเตือนกันไว้ว่ามันอาจจะเป็นปัญหาที่คุณได้ประสบพบเจอได้นะคะ นอกจากการเสียเงินแล้วก็อาจจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินรวมไปถึงการถูกหลอกถูกโกง มีคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างต่อตัวคุณลักษณะนี้เป็นต้นนะคะ ลำดับต่อมาค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มากนะคะนั่นก็คือเรื่องของการพูดการเจรจาการสื่อสาร ดาวพระพุธมาทับเนื้อทับตัวของคุณก็จริงนะคะเป็นจังหวะที่การพูดโดดเด่นมากงานที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรการสอนการถ่ายทอดความรู้จะมีมุมที่ดีมากพ่อค้าพ่อขายนะคะจะมีพ่อค้าแม่ขายจะมีมุมที่คึกคักมากแต่ในขณะเดียวกันดาวพระราหูก็โคจรมาร่วมกันกับดาวพระพุธส่งผลทำให้การพูดของคุณบางครั้งพูดจาออกมาโผงผางขวานผ่าซากพูดออกมาแล้วสร้างศัตรูมากกว่าสร้างมิตรพูดออกมาตรงจนเกินไปจนทำให้คนที่รับฟังนั้นเขาอาจจะรู้สึกกระแทกใจหรือบางทีอึ้งกับคำพูดของคุณหรือบางทีคำพูดที่คุณเปล่งออกมาไม่กี่ประโยคไม่กี่คำมันอาจจะทำให้คุณนั้นมีศัตรูโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นจะต้องพึงระมัดระวังด้วยนะคะที่ต้องเตือนแบบนี้เพราะดาวพระพุธนั้นเพิ่งทำการโคจรโยกย้ายออกมาจากเรือนวินาศของดวงชะตาแล้วก็มาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของชาวมีนแล้วก็มาเจอกันกับดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนวินาศต้องระมัดระวังการพูดการเจรจาที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความเสื่อมเสียระมัดระวังการพูดแล้วเสียเพื่อนพูดแล้วเสียมิตรพูดแล้วทำให้ตัดขาดความสัมพันธ์กับใครบางคนเพราะบางทีเนี่ยก็จะมีอารมณ์เอาแต่ใจเข้ามาแทรกได้เช่นเดียวกันนะคะการที่ดาวพระพุธโคจรมาร่วมกันกับดาวพระราหูนอกจากเรื่องของการพูดการเจรจาแล้วมันยังเหมารวมไปถึงการรับปากเอกสารสัญญาต่างๆด้วยระยะนี้นะคะถ้าชาวลัคนาราศีมีนจะต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาคุณต้องดูให้ดีนะอย่าเชื่อใจใครมากจนเกินไปทุกอย่างให้ดูตามเอกสารให้ดูตามลายลักษณ์อักษรต้องอ่านรายละเอียดให้ดีนะคะแม้ว่าจะมีข้อมูลอยู่ในเอกสารนั้นแล้วคุณยังต้องอ่านทบทวนให้ดีอีกรอบหนึ่งด้วยนะอย่าเพิ่งไปเผลอเซ็นอะไรโดยที่คุณยังไม่ได้อ่านเด็ดขาดนะคะ อีกนิดนึงนะคะที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมกันสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็คือเรื่องของการผิดนัดการเลื่อนนัดนะคะมีบางอย่างที่มันคลาดเคลื่อนไม่เป็นไปตามที่คุณวางแผนไว้นะคะเรื่องนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบเอาไว้ด้วยค่ะ ประการต่อมานะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบคือช่วงนี้นะ กิเลสตัณหาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะดาวพระศุกร์ทับตัวดาวพระราหูทับตัวค่ะสองดาวนี้อย่างที่สมัยได้อธิบายไปนะคะว่าเป็นดาวแห่งกิเลสความลุ่มหลงความมัวเมาความอยากได้อยากมีและพอโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดมันยิ่งกระตุ้นทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นอยากได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้อยากมีในสิ่งที่คุณไม่เคยมีอยากเป็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเป็นเพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีนะอย่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยจนเกินไปอะไรที่มันตามกระแสตามยุคตามสมัยตามเทรนด์ตามอินฟลูเอนเซอร์มากจนเกินไปอย่าเพิ่งไปซื้อนะคะใจเย็นๆพิเคราะห์พิจารณาให้ดีถามตัวเองให้ดีว่าเราจำเป็นต้องใช้สิ่งของเหล่านั้นไหมคือมันจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนได้ยกระดับการใช้ชีวิตของตัวเองขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งคุณอาจจะกินหรูอยู่สบายมากขึ้น ได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันกับคนในสังคมที่เขามีฐานะดีมากขึ้นส่งผลทำให้คุณคิดว่าเอ๊ะคุณต้องใช้ชีวิตแบบนี้หรือเปล่าคุณต้องซื้อของเหล่านี้เหมือนคนอื่นหรือเปล่าคุณต้องขับรถยี่ห้อนี้เหมือนคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมากระตุ้นต่อมอยากของชาวลัคนาราศีมีนสองดาวนี้นะส่งผลทำให้ชาวมีนหลายคนหลายท่านมีการใช้จ่ายเงินเยอะขึ้นโดยมากก็จะหมดไปกับกิเลสตัณหาความอยากได้ของตัวคุณเองก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีแล้วก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินด้วยนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ